เป็นฟาร์มนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเพิ่มศักดิ์ชาแนลครับ
ทุกตัวแหละครับที่เบอร์โทรอยู่นะครับ
มื้อนี้ช่องครับ ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันครับพี่น้องครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเดี๋ยว ตัวอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวอยู่ข้างหน้าพี่น้อง
สำหรับตลาดนัดเฮานะครับกับมีการพัฒนาอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านไม่ว่าจะเป็นสุขภาพสัตว์หรือว่าพื้นที่สถานที่นะครับห้องน้ำห้องท่า ทางจะลงอย่างนะครับเขาไปพัฒนาดีกันเรื่อยๆนะครับถ้ามันแคบเขาขยายไปเรื่อยนะครับจาก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเป็นหกสิบกว่าไร่แล้วครับตอนนี้นะครับแล้วพื้นที่พื้นที่สำรองไว้อีกอยู่นะครับที่จะสามารถขยายได้ไปอีกนะครับทางด้านหลังนะครับแล้วก็ บ่ต้องเป็นห่วงนะครับให้มาหลายๆรถนะครับเพราะเป็นอย่างนะครับเพราะมีพื้นที่ที่จะรับได้นะครับเพราะเป็นสถานที่ของเขาเองที่จะขยายได้นะครับ
เดี๋ยวไปสอบถามราคากันเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาจากโตครับมื้อนี้ครับ
มาสองตัวครับ
เอามาสองตัวนะครับ ไอ้ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับผม
ไอ้
เขาจะสร้างเป็นทีมไม้ไปเรื่อยนะครับพัฒนาไปเรื่อย
ร้อยสี่สิบห้า
ตอนนี้เขาก็
ร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้อง
ใส่ทีมเลยมีทีมงาน
ลูกของตัวใดครับ
ลูกของซีไว้
ดรเวสนะครับออกมาซอยร่วมในการพัฒนานะครับ
ลูกซีไว้เนาะครับเนาะ ลูกซีไว้อายุจักปีแล้วครับ
ทางด้านสุขภาพสัตว์นะครับ
อันนี้สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนครับพี่น้องครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่ของตลาดนัดโคกระบือนะครับ
F หนึ่งเนาะครับเนาะ
มาให้บริการอยู่นี่นะครับเพราะว่าจะเป็น
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไปแสนเก้า
ทุกเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์นะครับ
เปิดไว้แสนเก้าเนาะครับเนาะตัวทัดกันไปเหรอครับ
โอ้ตัวนั้นลูกซีไว้กันครับ
เรื่องระบบสืบพันธุ์เรื่อง
ดึงไป
อายุสิบแปดเดือน
ดึงไปยังน้อยนะครับ
สุขภาพนะครับทุกเรื่องนะครับ
เปิดไปแสนห้าครับ
เขาสามารถซอยได้เต็มที่นะครับบางเดียวเขาบริห่วงมากกับว่าเอาเบอร์โทรนะครับ
อันนี้ลูกซีไว้เนาะครับเนาะ ส่วนสูงสูงเท่าไหร่ครับ
อาจจะพ้นคนอายุบนยุยโสยุอำนาจนะครับ
สูงร้อยสามเจ็ดเนาะครับเนาะ
เขามีทีมงานเหมือนนะครับเพราะว่าทีมงานเขามีทั่วประเทศนะครับ
ลูกซีไว้ครับพี่น้อง
ดรเวสนะครับตอนนี้นะครับผู้ใดได้เบอร์โทรกับยางมาเอานะครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
เรื่องระบบระบบสืบพันธุ์นะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ระบบร่างกายของสัตว์นะครับ
หกหกสี่
หกหกสี่
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เพื่อซื้อไปเลี้ยง
เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับเนาะ
มันอ้วนเร็วนะครับจูงมาต้องในการมา
ง้ออยู่ไสครับตอนนี้ครับ
งัวอยู่ร้อยเอ็ดจ้าอำเภอเมืองจ้ะ
ฉีดยา ฉีดวิตามินฉีดยาถ่ายพยาธิก่อนนะครับก่อนมันจะเลี้ยงนะครับ
ง้ออยู่ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะครับพี่น้องครับ พี่น้องสนจิตสนใจโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยนะครับเด้อ
จะเป็นที่ของเขาเองนะครับลงทุนอย่างว่ากี่บาทนะครับ
หรือไปเมืองที่ฟาร์มก็ได้เนาะครับเนาะ
ต่อไปเขาจะพัฒนาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนาฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ
อ๋อนี่พี่น้อง แดงๆโบสครับพี่น้อง
ของทางตลาดนัดเขาเองนะครับที่เขาเคยคุยไว้แล้วนะครับว่า
กีบเล็บงามครับ
เขาจะเห็นมันได้นะครับเพื่อจะส่งประเทศนอกนะครับโดยไม่ต้องอาศัยผู้ใดนะครับเขาจะสร้างขึ้นมาเองนะครับตอนนี้เขาสร้างมาได้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เพราะว่า มันมันเคยไปอยู่น้ำเจหนึ่งอยู่นี่
ลงทุนไปเกือบยี่สิบล้านแล้วนะครับของทางตลาดนัดเขาเองนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเขาเปิดมือไหนนะครับเขาจะ เรียนเชิญพี่น้องนะครับไปเบิ้งนะครับ พื้นที่ห้างอย่างนี้ว่าไกลนะครับเดี๋ยวเขาเองนะครับเขาเห็นจริงนะครับว่าไม่คุยกันปากว่าว่าว่าเห็นนะครับ
เก้าเหรอ ครับ
ของแท้นะครับว่าได้ทำลายนะครับตอนนี้เขาลงไปว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพอลงไป ประมาณเกือบยี่สิบล้านแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับในการพัฒนานะครับดังนั้นเขาก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะพอเห็นแต่พอตลาดนัดนะครับเขาจะพัฒนาด้านการบริษัทมันไปสู่สากลในมันได้นะครับ
เดี๋ยวมึงอีกโคมสองโคมครับพี่น้องครับ
บอกแล้วนะครับว่า เขาเน้นเกษตรกรสู่สากลนะครับ
ห้าร้อยก็จะเสียเอง
โดยเฉพาะเรื่องน้ำเชื้อนะครับเขาพัฒนามาไกลแล้วนะครับใกล้ๆกลางเดือนนี้นะครับอาจจะมีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับจะได้พันธุกรรมดีๆระดับโลกนะครับมาใส่นะครับโดยว่าทุนทุนมหาศาลของทางตลาดนัดนะครับซื้อมาใส่ได้ของราคาถูกนะครับน้ำเชื้อนะครับ
ของพ่อปะครับ
น้ำเข้ามาในประเทศไทยในราคา
ของพ่อปะครับ ของพ่อปะครับ
หลายล้านนะครับว่าเป็นหลักล้านนะครับเป็นหลักสิบเลยนะครับฉะนั้นครับจะได้
อ๋อเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของไปใส่เนาะสิสอบถามราคาให้พี่น้องมึงนะ
วิถีไม้ของโชคธนมิตรนะครับบนกับพอมีเฉพาะซีไว้ศูนย์เก้าหกวีโก้นะครับที่ชูโลกอยู่นะครับเขาจะมีตัวไม้ออกมานะครับในราคาเป็นสิบล้านเลยนะครับเดี๋ยวประมาณกลางเดือนนะครับเขามาได้เราจะประกาศอีกทีนึงนะครับให้พี่น้องไปใส่น้ำเชื่อตัวดีๆนะครับ
สวัสดีครับ ใช่ล่ะ
เอ้ยขายผู้ใดเลย
มาพัฒนาให้พี่น้องมีเงิน
ส่วนสูงสูงเท่าไหร่ครับ
แสนเงินล้านต่อไปนะครับฉะนั้นพี่น้องก็
มันสูงเท่าไหร่เนาะ
สูงร้อย
ติดตามนะครับ
ร้อยร้อยสี่สิบห้ามั้งร้อยสี่สิบกว่า
บ่ต้องเป็นห่วงนะครับบ่ติดกันอยู่แล้วนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับเนาะ ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องครับ
ต่อไปเขาอย่ามีวิธีไหมส่งงัวออกได้นะครับ
ร้อยสี่สิบบวก อ่างัวได้อายุจักปีแล้วครับ
ฟาร์มเอาเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับดังนั้น
มันได้อายุจักปีแล้ว
ลองเบิ่งนะครับพี่น้องก็
มัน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 หรอเด้เท่า
ได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเอาแต่ขอขอบคุณหลายๆนะ
มันจะได้สองปีอยู่ดอก
สองปีนะครับในท้องใส่หยังไงครับ
ครับ
ใส่บากันสามสิบเอ็ดสามเดือนกว่า
เอสเค สามหนึ่ง
ครับเชื่อกัน
เอานี่พี่น้องครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แปดสิบห้านี่แหละ
แปดหมื่นห้านาะครับเนาะแปดหมื่นห้าพี่น้องงามๆนี่พี่น้องพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเด้อโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยครับขอเบอร์โทรครับ
ติดต่ออะไรติดต่อ นี่เบอร์โทรพอบ้านนอกๆหรอเบอร์โทรกับโทรศัพท์แดงๆธรรมดาเลยละ
ครับผม
มูเขาอะไรแจกอ่ะ
ศูนย์หกสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดหกเจ็ดหกครับพี่น้องครับ
เออ เออโอเคโอเค
คือพ่อหยังครับ
ผู้ใหญ่สันทัดใจน้องบัวตั้งฮะ
พ่อใหญ่สันทัดเด้อครับเด้อพี่น้อง
เออใจน้องบัวเด้อ
โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยครับพี่น้องครับ
แต่งัวบ้านใดก็โทรมารถเจอกันละสารคามนี่ละ
เอามาตัวเดียวเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยมาละมาหลายละนี่ก็มันนี่เลย
นี่ก็แม่นเนาะ
มันเลยเจ็ดเดือนกว่าเด้อน่ะตาเล็ดเลย
นี่เจ็ดเดือนเนาะครับเนาะเอาหนึ่งว่าแม่ม่านเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
เจ็ดสิบห้าครับตัวนี้
เจ็ดหมื่นห้าส่วนสูงสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้อง
เจ็ดเดือนกว่า กาเล็ด
ใส่ตัวใดไว้ครับในท้อง
กาเล็ดกาเล็ดครับ
กาเล็ด
วิไลฟาร์มครับครับ
ใส่กาเล็ดไปครับพี่น้อง
เจ็ดเดือนกว่าเดี๋ยวประมาณนี้ครับจะเดือนหาไม่ครับ
นี่ก็ นี่ก็แม่นป่ะครับ
ฮะ
ตัวนี้ก็แม่นบ่
โอ้ตัวนี้หาที่หาครับมันแม่เขาจะไปตรวจท้องด้วยครับ
นี่หาหมื่นหาครับพี่น้องอ้าวนี่พี่น้อง
เอาไว้ตัวเราเขาตรวจเราเขาใจว่าเขามีก็คือว่า
ผู้ใดได้ยานะครับบำรุงยาถ่ายพยาธิกลับไปฉีดวัวอยู่บ้านนะครับอยู่ฟาร์มนะครับราคาถูกนะครับ
เปิดไปหลายเป็นไหนครับ
ต่อได้นะครับเพราะว่าจะเป็นพวกแร่ธาตุ
ใช่ครับ
เปิดไปหลายเป็นไหนครับ
เปิดไปหกสิบสามครับ
หกสิบสามเนาะ
เขามีให้บริการให้คำปรึกษานะครับว่างัวมันบ่
ท้องเจ็ดเดือนประกันท้อง เศร้าได้เลยครับ
กินนี่อย่างนะครับต้องฉีดนี่อย่างนะครับ
ห้องเจ็ดเดือนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอาทีละตัวกันครับ ส่วนสูงสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกในท้องตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่แรกตัวแรกครับท้องแรก
ตัวแรกเนาะท้องตัวแรกใส่หยังไว้ครับ
ซุปเปอร์เอ็กครับ
ใส่ซูเปอร์เอกไว้เนาะครับเนาะ
กำลังนุ่มกำลังเริ่มไทย
อ๋อนี่พี่น้องครับ
เจ็ดเดือนครับ ประกันท้อง
กันท้องเจ็ดเดือนแม่นี่แหละครับ
เศร้าได้เลยครับแม่นี่เปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องเจ็ดหมื่นห้าครับพี่น้อง
ผสมมาวันที่สิบสองนี่ครับ
ว่า ว่าแดงโบดเครื่องดำครับพี่น้อง ผสมยังไว้ครับ
ผสมยังไหวตัวนี้
เดี๋ยวผมมึงรายละเอียดให้นะครับ ผสมสติงเล่ไว้ครับพี่น้องครับผสมสติงเล่ไว้ครับ มีใบมีหลอดครบเรียบร้อยครับพี่น้อง
ของของตัวนี้แล้วครับ
ครับผม ของตัวหัวโลนนี่เนาะครับเนาะ
ครับของตัวหัวโลด
ของตัวหัวโลนฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกหกแปด
หกหกแปด
ห้าเจ็ดห้าหก
ห้าเจ็ดห้าหกเนาะครับเนาะ
งัวอยู่ว่าปีครับ
หัวอยู่ว่าปีเด้อพี่น้องเด้อสนจิตสนใจโทรเข้ามาติดต่อสอบถามก็ได้หรือถ้าบ่คักก็ไปเมืองยุคคอก็ได้เนาะครับเนาะ
เมืองอยู่คอกได้เลยครับ
เอาพี่น้องนี่ครับทั้งช่องเพิ่มศักดิ์ชาแนลนี่ แนะนำครับพี่น้อง
แม่นี่ประกัน
เท่าไหร่ก่อน สี่พันห้าร้อย
อ่าพี่น้องมันกำลังต่อรองราคากัน
รถไหนพวกข่อยอีแน่พวกข่อยอยู่ไกลเด้
ผมย่างต่อกัน อ่านี่พี่น้องมามึงอีกคมหนึ่งครับ งัวสูงครับพี่น้องสูงครับสูงสูง สวัสดีครับ
ครับ
งัวสูงเท่าไหร่ครับ
เอาตัวตัวนี้หาหมื่นครับ
ตัวนี้เปิดไว้หามื่นเนาะครับ
ครับ
โต๊ะทัดกันนะครับ
ตัวนี้สี่หมื่นหาครับ
อ๋อสี่หมื่นหาครับพี่น้องครับ สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง สูงร้อยห้าสิบบวก
หาหมื่นครับ
แม่นั่นเด็
แม่นี่สี่สิบห้าครับ
ได้ลูกตัวหนึงหรือเด้
บ่ท่านได้ได้ครับ
เป็นงัวสาวนะครับเนาะ
แม่แดงแม่แดงกับท่านไหนดิ
บ่ท่านได้ครับ สาวทองครับ
งัวสาวครับ
เสื่องกันดิ ครับ ใช่ใช่บักไหน เคหกแปด
ทั้งสองตัวเลยเปล่าครับ
ตัวนี้ท่านในเชิญครับตัวนี้ซื้อมาครับ
อ๋อครับนี่พี่น้องตัวแดงเซิงเรียบร้อยแล้วครับ เค หกแปดครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มึงถ่ายครับพี่น้อง อ๋อเป็นงัวเครื่องดำครับพี่น้องเครื่องดำหางลามดีครับ
หลายเดือนเลยตั้งแต่
หางลามดีครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เอ่อศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เอ่อเก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
เก้าสี่สามสอง
เก้าสี่สามสองนะครับเนาะซื้อพ่อยังครับ
เอ่อพอคิดบ้านลาดครับ
พ่อชิดบ้านลาดเนาะครับงัวอยู่บ้านลาด
ครับผม
บ้านลาดนี่จังหวัด
พัฒนาครับอำเภอเมืองนี่แหละครับ
อำเภอเมือง
บ้านลาดพัฒนา
อ๋อครับไอ้สารคามนี่เนาะ
ครับ
เอาพี่น้องโทรเข้ามาติดต่อสอบถามก็ได้ครับพี่น้องครับหรือถ้าอยากมึงตัวจริงงัวอีหลีก็ไปมึงอยู่คอกก็ได้โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยครับพี่น้องครับ
ครับครับ
เอาให้มึงตัวดำครับพี่น้อง
ที่ดำท่านเซิงก็บอก
โอ้ยงัวคู่นี้ครับพี่น้อง
ท่านเซิงครับ ถ้าว่าขุนแล้วครับ
งัวพี่น้อง งัวคือว่า เป็นตะเลี่ยงเลยครับนี่
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าครับพี่น้องสี่หมื่นห้าบักใหญ่เลยครับผม เอามาจากตัวครับเมื่อนี่
มาเจ็ด
ใช่ละอยู่ใช่ละ อยู่ฟังพุ่นเนาะ
แม่ลูก
ตัวนี้ก็บ่คือกันนะ
โอ้
ถามไปหน้าไหนดีนี่ตัวนี้ก็หัวตัวนี้
อันนี้กับแม่เนาะครับเนาะ
เนี่ย
ไอ้แม่สูงเท่าไหร่ครับ แม่นี่สูงเท่าไหร่
ไหนกูบ่ได้นั่นเดี๋ยววัด หน้าไหนวัดอยู่บ่หา
ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ ร้อยสามสิบห้าบวกไอ้งัวได้ลูกไหมเราจักโตครับ ประมาณนะตัวหนึ่ง ได้ลูกตัวหนึ่งมาแล้วในท้องใส่ยังไงครับ
ในท้องเป็นต้นโต
โอ้ลูกโค้มโตนะครับเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดได้หกสิบ
เปิดไว้หกหมื่นเนาะครับเนาะฝากเบอร์ติดต่อนะ ศูนย์หกหนึ่ง เอาไหมครับศูนย์หกหนึ่ง
ออกประกาศนะครับผู้ใดจะขายงัวในห้างสุโขทัยนะครับอยู่ข้างกองไม้การนะครับ
หนึ่งหกแปด แปดหกศูนย์เก้านาะครับเนาะ
เหลือพระเจ้าขี้เจ้านะครับในห้างจะกลับบ้านแล้วนะครับรอมาแล้วนะครับ
ซื้อแม่ยังครับ ซื้อแม่ยังครับ
มารับเงินด่วนนะครับข้างกองไม้การนะครับ
แม่เพ้นเนาะครับเนาะ พี่น้องครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยนะครับเด้อ
สุโขทัยนะครับเพื่อจะกลับบ้านแล้วนะครับ อยู่ข้างกองไม้การนี่นะครับ
ไทยใหญ่เนาะครับเนาะ
มารับเงินด่วนเลยนะครับงวดขึ้นรถแล้วนะครับอยู่ในห้างเพื่อจะกลับแล้วนะครับ
นี่พี่น้อง
เหลือพระเจ้าขี้โตนะครับเหลือวันสามโตนะครับ
ถัดกันมาเนี่ยแหละครับ
ที่นี่หกสิบสาม
หกสิบสามส่วนสูงสูงเท่าไหร่ครับผม
โอ้ถือว่าแปดร้อยห้าสิบอยู่ดอก
ร้อยห้าสิบบวกเนาะ ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง ร้อยห้าสิบบวกครับ แดงโบดครับเครื่องดำครับพี่น้อง ว่าได้ลูกมาแล้วตัวครับ
แล้วตัวหนึ่ง
ได้ลูกเราตัวหนึ่งเนาะในท้องใส่ยังไงครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ยืนงามๆเนี่ย
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับ มีใบมีหลอดเรียบร้อยครับ เอารายละเอียดตามภาพฉายครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
หกศูนย์ห้าสอง
หกศูนย์ห้าสองนะครับเนาะง่อยใส่ครับ
จ้ะ ยั่วสมัคร
อาจสามารถเนาะครับเนาะเอาพี่น้องโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยครับ
ตอนแม่ลูกโคมหนึ่ง
นี่มามืออีกคมหนึ่งครับพี่น้องครับเป็นงัวโคมครับงัวแดง
เอาประกาศนะครับพญาเตี้ยบ้านจำนักนะครับมีคนต้องการผมอยู่กองไม้การนะครับ
ลูกที่นอนอยู่นี่เป็นลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ลูกตัวแม่ครับ
พญาเตี้ยบ้านจำนักนะครับมีคนต้องการผมอยู่กองไม้การนะครับเชิญกองไม้การด่วนเลยนะครับ
เปิดไว้หลายปานใดครับ
รออยู่กองไม้การนี่นะครับอยู่ตรง
เท่าไรก็ หกหมื่นเก้านาะครับเนาะ
เสาหอใจเข้าครับหินขาวนี่นะครับ
หกหมื่นเก้าครับพี่น้อง ลุก ลุกเร็วลุกลุก หกหมื่นเก้าลูกตัวแม่ครับลูกของตัวไหนครับ ลูกพอคมโตนะครับเนาะลูกพอคมโตครับลูกเครื่องดำอยู่พี่น้อง ลูกเครื่องดำครับแม่ให้ลูกดีครับน้ำนมดีเลี้ยงลูกเก่งครับพี่น้อง เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับเนาะ เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับพี่น้องครับ อ๋อนี่พี่น้องครับ งัวงามครับผมงัวงามเจ้าของเลี้ยงกับงามครับขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวหามืออีกจะ แม่สองแม่ครับก่อนสิปิดคลิปครับพี่น้องครับ ของพ่อป่ะครับเนี่ยของพ่อป่ะครับ ของพ่อป่ะ เปิดไว้หลายเป็นไหนครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่หมื่นเอ็ดนาะครับเนาะ สี่หมื่นเอ็ดครับพี่น้องครับงัวตัวนี้เป็นงัวแดงนะครับด้วยเครื่องดำครับพี่น้อง
ขายลูกมันมาเศร้า
ขายลูกมันไปแล้วนะครับลูกมันเป็นลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่เนาะครับเนาะในท้องท้องไปครับ
เขาก็ว่าทองว่าเราเนี่ย
เพิ่นว่าท้องมาแล้วเนาะครับเนาะใส่ยังไว้ครับพอรู้จักบ่
เป็นว่าเป็นโค้มโตมาก
เอาลูกโค้มโตนะครับพี่น้องครับ ส่วนสูงอยู่ที่ราวๆร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องเอางัวตัวนี้ลักษณะดีครับหางลามครับพี่น้องหางบ่ดอกบ่หยังครับงัวปากใหญ่ครับพี่น้อง งัวปากใหญ่วงเขางามครับวงเขาบ่เอียงครับพี่น้อง ปากใหญ่ครับนี่กินหญ้าเก่งครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตาเพิ่น ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
มันก็ต้อง ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสามแปดเอ้ยเก้าสามหนึ่ง
เก้า เก้าสามหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หกห้า
ศูนย์ศูนย์หกห้าเนาะครับเนาะซื้อพ่อหยังครับ
ซื้อพอวิทย์
พ่อวิทย์เนาะครับเนาะพ่อวิทย์งัวงามซ้ำนี่แหละครับผมว่าเขาเลี้ยง
ครับพ่อเลี้ยงครับขายรถมือเท่า
เลี้ยงง่ายพอ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม
ครับผม
วัวสาวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดเนาะครับเนาะ
ครับสามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดครับพี่น้องงัวเล็บขาเล็บดีครับพี่น้อง ปาก
บดบดเต็ม
ปากใหญ่ครับโบดเท้าครับพี่น้อง
ครับ
ครับพี่น้องสนจิตสนใจโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ให้ครับพี่น้องครับต่อไปมึงรอบโตกันครับ
ครับต้องรับตัวครับ
รอบโตดีครับงัวยืนทรงดีครับพี่น้อง ขาเหยียดตรงครับแผ่นหลังตรงครับพี่น้อง เอาเป็นงัวเครื่องดำครับพี่น้อง งัวเครื่องดำครับหางลามดีครับหางบ่ดอกบ่ดอนครับ หางบ่ดอกบ่ดอนเนาะพอเนาะ งัวปากใหญ่เป็นอะไรกินยากเก่ง
โอ้กินยากระแจ้ง
หูพร้อมครับนี่
เพราะนั่นท้อง
งัวสาวพร้อมเลี้ยงครับพี่น้อง
หัวสาวพร้อมพร้อม
ผู้ใดอยากได้ของขวัญปีใหม่ไปฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากตาฝากยายนี่
เปิดไว้สามสิบแปด
เปิดไว้สามหมื่นแปดครับพี่น้องฝากเบอร์โทรติดต่อแน่บัตรนี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
เก้าสี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งหนึ่งพ่อ
ครับ
พ่อหยังครับ
พ่อถมพ่อถม
พ่อถมนะครับง้ออยู่ใสครับพ่อ
อยู่เจตุครับ
ง้ออยู่จตุเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านหนองคูบอน
อ้าว
บ้านหนองคูบอน
นี่พี่น้องนี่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 ทางช่องเพิ่มศักดิ์ Channel นี่แนะนำเลยครับตัวนี้ครับ
ติดต่อได้เลย
แนะนำเลยครับหรือถ้าบ่คักอีหลีถ้าเห็นในคลิปแล้ว
ครับ
ไปเมืองอยู่บ้านก็ได้เนาะครับเนาะอ่าไปเมืองตนเมืองโตอยู่บ้าน
อยู่บ้านกันเลยครับ บ้านหนองคูบอนตำบลโคกลาม
คอยคักใจเด้อครับพี่น้องเด้ออ้าวนี่ครับ
อำเภอจตุ โทรหาเลย
โทรหาเลยครับพี่น้องราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับผมบอกกันได้
ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับครับ
เดี๋ยวผมหามึงอีกจะคมสองคมก่อน มามึงอ่างัวแม่ลูกครับพี่น้องแดงๆครับ สวัสดีครับผม
เขาทางไหน
สวัสดีครับผม
หืม
อ่างัวแม่ลูกไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
หกสิบห้า
หกหมื่นห้าเนาะครับเนาะลูกเป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกของบักยังเลยโอ้ยมันเป็นงัวอย่างเราเขาเสื่องหูสัน
ซึ่งหูสันเป็นงัว
งัวน้ำบ้านนี่ละมันบ่มี
งัวโค้มโตเนาะครับเนาะ
เออ
เป็นงัวโค้มโตครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวมึงให้มึงไทยครับเดี๋ยวให้มึงลูกพร้อมนี่ไทยครับแม่หางลามจุดดินเลยครับพี่น้องนี่ครับลูกเพิ่นให้ลูกดีครับส่งลูกเก่งอยู่นี่ครับพี่น้องลูกได้เดือนแล้วครับเนี่ย
สามสี่เดือนแล้วบ่
สอง
สามเดือนนี่ละ
สองสองเดือนเนาะครับเนาะ
อ่ะ
อ๋อนี่
อืม
เอากล้องก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งใจเย็น
ว่า
นี่ครับลำตัวยาวครับพี่น้องลำตัวยาวหางลามดินครับพี่น้องฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เออ บ่มีดิโทรศัพท์มันพอบ่มีดิ
เอาโทรศัพท์บ่มีครับพี่น้องเอา
เออบ่ใส่ไอ้เสีย
พออยู่บ้านไหนครับ
มันขาพูนกันทะละพุ่นย่างตลาด
ย่างตลาดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะหมู่บ้านหยัง
อืม อันอันนั้นโคกสี
บ้านหนองสี
โคกสีโคกสี
บ้านโคกสีแล้วพี่น้องเด้อเอาพี่น้องติดต่อไปก็แล้วกันครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
อ่า
เอามึงจะโค้มกันครับก่อนจะปิดคลิปครับพี่น้องครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์ด้วยครับเด้อเปิดไปหลายเป็นไดล่ะครับ
เจ็ดสิบห้าครับผมเนี่ย
เจ็ดหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
แม่ทับแล้วครับ
แม่ทับแล้วไอ้ลูกนี่เพิ่งเป็นลัมปีสกินเพิ่งหายครับพี่น้องครับครับเอาไปรักษาต่อนะครับพี่น้อง
มาเศร้าครับ
แม่ใส่หยังไงครับ
เช่ครับ
ใส่ เอช เค เนาะครับเนาะท้องไปพันรอบไปครับ
อะไรครับ
พันรอบไป
ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีครับ
ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
บ่มี
อ๋อเบอร์โทรบ่มีบ่เป็นหยังครับว่าอยู่ไสครับตอนนี้
อยู่สารคามเนี่ยกันเหียน
ว่า อ๋อบ้านหนองเหียนนี่เนาะครับเนาะเอาพี่น้องโทรเข้ามาอ่าเขามาติดต่อสอบถามเลยนะครับบ้านหนองเหียนครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มซักก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ